แนวชายแดนตอนนี้ ไทยกัมพูชาปะทะกันหนักตลอดแนวชายแดนเลยนะครับ ยกเว้น ยังเหลือจันทบุรีนะครับ สระแก้วก็เริ่มปะทะแล้ว เขมรไว้ใจไม่ได้จริงๆ ไอ้ฮุนเซนนี่ไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับ มันเหมือนหมาจนตรอกไอ้ฮุนเซนนี่มันเหมือนหมาจนตรอก มันไม่มีทางไป หนึ่งคะแนนนิยม ในประเทศ มันปะทะกับไทยเที่ยวที่แล้ว ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด สงครามห้าวัน มันสูญเสียพื้นที่ไปจากที่มันเคยยึดครองอยู่นะ สิบจุดนะครับ โดยเฉพาะช่องอานม้า ปราสาทตาเมือนธมนะครับ มันตรึงพื้นที่เข้าไว้ได้แค่จุดเดียวคือปราสาทตาควาย คะแนนนิยม ไอ้ฮุนเซนกับลูกไอ้ฮุนมาเน็ตในประเทศกัมพูชาตกต่ำอย่างมาก แล้วมันก็หวังว่าเปลี่ยนรัฐบาลไทยแล้วเนี่ยมันจะเปิดด่านได้จะคุยได้แต่รัฐบาลใหม่ก็ไม่เอาด้วยรัฐบาลของนายกอนุทินก็ไม่เอาด้วยประชาชนคนไทยก็เรียกร้องทหารก็ไม่ยอมก็ไม่มีการเปิดด่านรายได้มันก็ไม่มีรายได้จากแก๊งสแกมเมอร์ แก๊งหลอกลวงรายได้จากบ่อนการพนันรายได้จากการเก็บก๊อกเก็บก๊อกเก็บภาษีเถื่อนมันสูญสิ้นรายได้เลยเท่านั้นยังไม่พอโดนสหรัฐอเมริกายึดยึดทรัพย์ ของไอ้ฮุนเซนที่ไปลงทุนกับไอ้แก๊งสแกมเมอร์ไปห้าแสนกว่าล้านบาท มือขวามันโดนไปแล้วครับ มือซ้ายมันก็โดน นะครับลูกน้องสนิทไอ้ฮุนเซนโดนหมดนะครับ โดนยึดทรัพย์ไป เป็นหมื่นล้านนะครับ เที่ยวนี้เนี่ยมันไม่หวังอะไรล่ะครับมันหวังจะเปิดศึกแล้วมันจะตีช่องอานม้าคืนให้ได้สักจุดหนึ่งแล้วก็ไปโวยวายกับชาวโลกว่าประเทศไทยรังแกมัน แล้วจะได้คุยกับชาวเขมรได้ว่าเนี่ย กูยึดคืนมาได้แล้วนะไอ้ช่องอานม้า เราสร้าง ถนน ทำถนนอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยดันมายิงทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสกระสุนอาก้าเข้าโคนขาดีว่าไม่โดนกระดูกนะครับอีกคนโดนเข้ากลางหน้าอกเลย ดีว่าใส่เสื้อเกราะมันเป็นพยานหลักฐานชัดเจนว่ามันลุกลามเรา ผมรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีการปะทะเกิดขึ้นแน่เพราะว่าเราเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษไม่ลุกลานมันแต่ถ้าลุกลานก่อนไทยสวนกลับแน่ มันเข้าหลักสากลที่เราจะต้องปกป้อง ป้องกันตัวเองตามหลักสากลนะครับ ทุกคนก็ด่าไป ที่ทหารว่าทำไมไม่เปิดศึกสักที ผมเห็นแล้วสั่งอพยพชาวบ้าน อีสานตอนบนตอนล่างสี่จังหวัด มีศึกแน่นอนนะครับทหารเขาห่วงครับเดี๋ยวไอ้ จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรแม่งยิงปล่อยฟุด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 มาแล้วไปโดนชาวบ้านเสียชีวิตแบบเที่ยวที่แล้วเที่ยวนี้เรารีบอพยพคนออกพออพยพคนออกเรียบร้อย เราก็ยังนิ่งอยู่นะ ตรึงกำลังอยู่นะ ตีสามตีสี่ตีห้าแม่นยิงใส่เราใหญ่เลย เขมรยิงใส่เราใหญ่เลย ที่ยิงใส่เนี่ยไม่ได้ยั่วยุนะครับมันต้องการโหมกำลังตีเอาช่องอานม้าคืน ตรงนั้นมันเสียหน้ามากนะจนมันไปสร้างอนุสาวรีย์เข้าไว้แล้วเป็นหมู่บ้านมันแล้วมันยึดครองมาเกือบสี่สิบปีแล้ว นะครับ ขอบคุณ พี่น้องทหาร ที่อยู่แนวชายแดนนะครับ ตอนนี้เราต้องสูญเสียไปอีกแล้วนะครับ สูญเสียชีวิตไป ที่แน่นอนคือหนึ่งนายแล้วนะครับ นายทหารเราสูญเสียไปหนึ่งนายอีกหนึ่งนายเจ็บสาหัสนะครับเจ็บสาหัสนะครับใช้คำว่าเจ็บสาหัส ส่วนอีกแปดนายเนี่ยได้รับบาดเจ็บลดหลั่นกันไป แม่ทัพภาคที่สองเนี่ยออกบัญชาการรบครับ ใครจะด่าจะว่าท่านว่าไม่เข้มแข็งไม่เด็ดขาดแต่ว่าทหารเนี่ยเขาจะไม่พูดครับฟาดเลยครับฟาดเลยนะครับแม่ทัพภาคที่สองรองแม่ทัพภาคที่สองผบ.พล กำลังพลของกองทัพภาคที่สองปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่แม้แต่ ตำรวจตระเวนชายแดนที่รับผิดชอบอยู่ ก็ฟาดกันเต็มที่เลยนะครับเสียงปืนดังต่อเนื่องตลอดมานะครับ ปรากฏว่าไอ้เขมร มันจะใช้โดรน ผูกระเบิดเข้ามาบอมไทยเราจับพิกัดได้ว่ามันใช้ดาดฟ้าของไอ้บ่อนคาสิโนเนี่ยบ่อนคาสิโนซึ่งไม่มีคนอยู่นะเป็นฐานกองบัญชาการกองทัพโดรน ไทยเลยส่ง เอฟ สิบหก ไปบอม นะครับทำลายโดรน เพื่อไม่ให้มันผูกระเบิดแล้วก็บินเข้ามาทิ้งใส่บ้านเรือนประชาชนพี่น้องประชาชน หรือหน่วยทหารเรานะครับไปบอม ทำลายเรียบร้อยไป นะครับไอ้ฝูงแมงหวี่แมงวันนี่นะครับถูกทำลายเรียบร้อยไป อีกจุดหนึ่ง ที่ปราสาทตาควาย ปราสาทตาควายที่เราเหลืออีกสามสิบเมตรเราจะยึดปราสาทตาควายได้อยู่แล้ว แต่เรายังยึดไม่ได้เพราะว่าเขมรแม่นไปอยู่เนินไอ้สามห้าศูนย์เนี่ยมันพื้นที่สูงข่มไปมันก็ยิงใส่เราแล้วมันฝังกับระเบิดไว้เต็มหมด นอกจากนั้นมันยังทำกระเช้าขึ้นมาอีกทำกระเช้าเพื่อส่งเสบียงส่งกำลังกำลุงส่งทหารเข้ามา เอฟ สิบหก เราตัดสินใจบอมตรงนั้นอีกนะครับไม่ได้ไปบอมตัวปราสาทตาควายนะครับไปบอมเนินสามห้าศูนย์ครับ พังราบไปแล้วนะครับ คาดว่าทหารเขมรเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ ผมว่าเที่ยวนี้ก็เสียชีวิตจำนวนมากนะครับปะทะตลอดแนวชายแดนเลยครับแถวภาคอีสานนะครับตั้งแต่อีสานตอนบนตอนล่างนะครับสี่จังหวัดเนี่ยนะครับอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ปะทะตลอดแนวชายแดนเลยครับ มันเริ่มเลือดเข้าตาเต็มที่ครับ ผมคาดว่าทหารเขมรเสียชีวิตมากครับ ผู้บังคับบัญชามันที่รับผิดชอบตรงพื้นที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยปกติสระแก้วในเขตกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยเขมรจะไม่กล้าเพราะห่วงผลประโยชน์ ห่วงบ่อน คาสิโนที่มีจำนวนมากที่ปอยเปตนะครับแต่นี่เบรกแตกแล้วครับแม่ยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่เข้ามาประเทศไทย จะไว้ทำอะไรล่ะท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ท่านผบ.กองกำลัง บูรพาท่านพลตรีเบญจพล ใส่สวนแม่นไปให้เต็มอัตราศึกเอาให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ยแหละครับเท่ากับว่ามีการปะทะตลอดแนวชายแดนแล้วนะครับ ยกเว้น จังหวัดจันทบุรีตราด ซึ่ง อยู่ในความรับผิดชอบของเตียบันน้องชายเตียบันในเขตกองทัพเรือที่ยังเปิดศึกนะครับ ผมคาดว่าหัวจิตหัวใจของเตียบันก็ไม่อยากจะมารบกับไทยแล้วครับแต่ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตนี่มันบ้า ในความรับผิดชอบมันเนี่ยทหารบกมันเนี่ยไอ้กองกำลัง บี เอส คิว มันเนี่ยตั้งแต่สระแก้วไปยันอีสานทั้งแนวเลย มันสั่งเปิดศึกแล้วนะครับ คืนนี้พี่น้องประชาชนก็อยู่ที่ศูนย์อพยพไปก่อนนะครับเที่ยวที่แล้วเราเปิดสงครามกันเนี่ยห้าวันเที่ยวนี้ก็คาดว่าต้องเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดคาดว่าสักสิบวัน สักสิบวันนะครับ แล้วถ้าไอ้ฮุนเซนมันสั่งให้กองทัพโดนมันเนี่ย บินเข้ามาบอมสนามบินเรา หรือมันสั่งฝูงโดรนมันบอมบ้านเรือนประชาชนมันต้องตัดสินใจครับตัดสินใจทิ้งระเบิดที่พนมเปญเลยทิ้งไปที่บ้านฮุนเซนครับเพราะว่าคนสั่งการมันอยู่ที่นั่นเราไม่ได้ไปทิ้งบ้านเรือนประชาชนครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเราไม่ได้ไปทิ้งใส่บ้านเรือนประชาชนแต่เราจะทิ้งเพื่อให้สงครามมันสงบคนสั่งการสมัยสงครามโลกเนี่ยพอฮิตเลอร์ตายมันก็จบ นี่ไอ้ฮุนเซนมันไม่ตายมันไม่จบครับมันก็เป็นหอกข้างแคร่อยู่อย่างนี้แหละครับ ต้องตัดสินใจอ่ะผมว่าท่านต้องตัดสินใจอ่ะนายกอนุทินเขาก็ไม่ขัดข้องประชุมสมชแล้วทุกคนไม่ขัดข้อง ท่านผู้บัญชาการทหารบกเรืออากาศ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเขาไม่ขัดข้องแล้ว ตอบโต้ให้เต็มที่เราไม่ได้ไป ก้าวร้าวที่จะไปยึดแดนเขมรนะแต่คนสั่งการมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ คนสั่งการว่าให้มึงบุกมึงบุกมึงบุกอ่ะ มันอยู่พนมเปญก็ต้องจัดการฮุนเซนฮุนมาเน็ตครับ นะครับ สงครามโลกครั้งที่สองจะไม่ยุติได้อะ ถ้าไอฮิตเลอร์ไม่ตายนะครับ เราก็จิกเป้าไปได้ครับก็จิกเป้าไปได้ครับเราไม่ได้ไปทิ้งสเปะสปะไปโดนบ้านเรือนประชาชนของพี่น้องชาวกัมพูชานะครับ ในส่วนแนวหลังนะครับ ตอนนี้มัน จะไประดมพลบริจาคอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะที่จะไปสร้างบังกงบังเกอร์นะครับเขาก็ทำไปแล้วนะครับทำได้แค่ เอาอาหารการกินข้าวของเครื่องใช้ไปส่งศูนย์อพยพครับถ้ามีแนวหลังนะครับแนวหลังจะไปก็ เอาอาหารการกิน เอาอาหารการกิน นะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับจะเป็นกุนเชียง หรือจะเป็นไข่ หรือจะเป็น หมูเค็มนะครับ แม้แต่ลูกมะละกอนะครับปลาร้าก็ได้นะครับเอาไปให้แนวหลังนะครับเอาครกไปให้เขาด้วยนะครับส่วนใหญ่ข้าวห่อมันก็จะทำข้าวผัดกะเพรามาแจกกันข้าวผัดข้าวผัดกะเพรามาแจกกันนะครับหมูฝอยกุนเชียง นะครับพริกอะไรอะนึกภาพเลยครับพี่น้องชาวอีสานกินอยู่ง่ายๆ พี่น้องชาวอีสานกินอยู่ง่ายๆ ข้าวเหนียวส้มตำปลาร้า ปูยังได้เลยนะครับ เราอยู่แนวหลังเราก็นอนไม่หลับแล้วครับต้องช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับใครจะไปจังหวัดไหนบ้านเรานี่มันไม่สงบสักทีเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวปะทะศึกเขมรศึกเขมรจบมีน้ำท่วมภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้จบภาคใต้พอเบาๆลงอ้าวไอ้เขมรจังไรนี่เอาอีกแล้วเปิดศึกกับเราอีกแล้ว เที่ยวนี้ต้องเอาให้มันหมดสภาพสิ้นสภาพครับ แล้วท่านไม่ต้องไปด่าไอ้ไอ้ไอ้อันวาอิบราฮิมแล้วครับมันก็เล่นไปตามบทมันในฐานะมันเป็นประธานอาเซียนแต่มึงใช้คำพูดผิดไปหน่อยวะไอ้อันวามึงจะมาเรียกร้องทำไมให้ประเทศไทยยุติ สงครามการหยุดยิง มึงไปเรียกร้องเขมรว่าให้ยุติการลุกลาน ประเทศไทย เออ ไอ้ห่า อันวันทำไม่เข้าท่าเลยพูดมาก็ ไม่เข้าท่าแหละ ถ้ามึงอยากจะทำหน้าที่เนี่ยมึงต้องพูดสิว่าขอให้ประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยหยุดยิงกันเถอะ ให้มาเจรจากันดีกว่าในฐานะประธานอาเซียน แต่เสือกบอกว่าเรียกร้องให้ประเทศไทยยุติหยุดยิง ไทยไปอยากยิงกับเขาเหรออดทนอดกลั้นมาเนี่ยมึงยั่วยุกวนส้นตีนมานมนานแล้วเนี่ย มึงไปบอกกัมพูชาเนี่ยว่าเฮ้ยมึงต้องเก็บกับระเบิดเฮ้ยมึงต้องหยุดยั่วยุประเทศไทยแล้วเที่ยวนี้เสือกไปยิงเขาเนี่ยต้องจี้ไปที่ไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ต ว่ามึงต้องจับตัวทหารนะ ที่ว่าไปยิงทหารไทยเขาเจ็บนะมาดำเนินคดีเป็นผู้ใหญ่มึงต้องอย่างนี้สิไอ้อันวา มึงเป็นผู้ใหญ่ภาษาอะไรวะไอ้ห่า มึงห่วงบ่อนคาสิโนมึงที่อยู่ในเขมรเหรอ ไม่เข้าท่าเลย เป็นผู้ใหญ่ไม่เป็นผู้ใหญ่นะครับออกมาเรียกร้องและของเราเนี่ยที่จริงท่านทูตศรีหศักดิ์เนี่ยนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศเราก็เร็วเลยอยู่แล้วนะครับเก่งด้วย นะครับไอ้เขมรเนี่ย พอมันยิงเรา แย่เราพอเราสวนมันหาว่าไทยนี่เปิดศึกมันพอเราไปบอมปุ๊บมันบอกเนี่ยไทยละเมิดข้อตกลงไม่เกรงใจไอ้ประธานาธิบดีทรัมป์เลยไอ้สื่อต่างชาติแม่งก็ออกมาหาว่าไทยไปลุกลานอีกพอโทรู้ทั้งรู้เห็นทั้งเห็น ว่าเขมรมันมายิงเราก่อนมันบุกเราก่อน แม่จริงๆเลยพวกเราใครเก่งภาษาอังกฤษก็ช่วยแชร์ไปใครมีเส้นมีสายมีพรรคมีพวกก็ช่วยกัน เผยแพร่ให้ชาวโลกเขารู้นะครับว่า มันมายิงทหารไทยก่อน แล้วก็ยิงใส่เราตั้งแต่ตีสามตีสี่ตีห้าเราก็สวนแล้วเราสวนแม่นนะครับ เราสวนแม่นนะครับเราจะสวนเฉพาะจุดที่มันยิงใส่เรานะครับเพราะเครื่องบินเราเนี่ย mark เป้านะครับ mark เป้าได้ผมขอบคุณผู้บัญชาการทหารบกนะ คือนักข่าวไปสัมภาษณ์ผู้บัญชาการทหารบก ท่านไม่พูดเลย ถูกต้องครับ ผู้บัญชาการทหารบกเป็นแม่ทัพใหญ่ ฝ่ายเราไม่พูดนะดีที่จริงนักข่าวไม่ควรไปถ่ายให้เห็นหน้าท่านผู้บัญชาการทหารบกด้วย เพราะ ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตมันก็จะมีนักจิตวิทยามาดูท่าทีเรา สายตาท่านผู้บัญชาการทหารบกเราผู้บัญชาการทหารอากาศเราผู้บัญชาการทหารเรือเราว่าเรามีความโกรธไหมมีความโมโหไหมจะมีแผนอะไร ดีครับที่ท่านให้พูดอย่างเงี้ยทหารอาชีพครับ อย่างนี้ทหารอาชีพครับที่จริงไม่ต้องไม่เปิดตัวด้วยครับนะครับต้องไม่เปิดตัวครับ ท่านสุขุมดีครับผมชื่นชมนะ ท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับ เที่ยวนี้ชาวบ้านเขายอมเดือดร้อนแล้วไปสอบถามทุกคนในศูนย์อพยพเถอะครับ ว่าไม่เป็นไรพวกเรายอมลำบาก จะอยู่ศูนย์อพยพสิบวันสิบห้าวันหรือจะต้องอยู่เป็นเดือนก็ยอมแต่ของให้กองทัพและรัฐบาลไทยเอาให้จบ ถ้าจะเอาให้จบแล้วก็มีข้อต่อรองที่เหนือกว่าต้องยึดบอม พนมเปญยึดเสียมราช พระตะบองศรีโสพล แล้วก็เกาะกง ยึดมาเป็นของเราเขาไว้ก่อนนะครับนอกจากตอนนี้เราตั้งรับอยู่ในแนวเราอย่างเดียว เราตั้งรับอยู่ในแนวเราอย่างเดียว นะครับหลังจากเครื่องบินไปบอมจนมันแย่แล้วก็เอาทหารบกยึดเข้าไปเลยครับ ยึดไปทั้งสามจังหวัดสี่จังหวัดนี่แหละครับเหมือนกับสมัยก่อนที่เราจะคุยกับไอ้ฝรั่งเศสนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจรจากัน ถ้าไม่งั้นกวนตีนอยู่อย่างนี้เลยครับเขมร มันคิดว่ามัน เหนือเราตรงที่ มีคนไทยไปแสวงหาผลประโยชน์จากบ่อนการพนันหรือผลประโยชน์ในเขมรและคิดว่าจะบีบไทยได้ ประเทศไทยเขาไม่ยอมหรอก ประเทศไทยเขาไม่ยอมหรอก มันจะมีนักการเมืองคนไหนเข้าไปทำมาหากิน หาผลประโยชน์มันมาบีบคนไทยไม่ได้มาบีบทหารไม่ได้นะครับ ทหารเนี่ย เขาเป็นทหารพระราชา อะไรที่จะทำให้สูญเสียดินแดนสูญเสียอธิปไตยเนี่ยทหารไม่ยอมนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนละครับ พอทหารประกาศกฎอัยการศึกซึ่ง องค์พระมหากษัตริย์ มอบอาญาสิทธิ์ให้กับฝ่ายทหารเขาสามารถตัดสินใจทำอะไรได้เลย นะครับ ถ้าคนปกติเขาไม่กล้าทำแล้วครับเที่ยวที่แล้วเนี่ยเปิดสงครามเนี่ยไอ้ฮุนเซนลูกน้องมันก็ตายไม่รู้กี่พันคนสูญเสียย่อยยับนะครับเที่ยวนี้มันบ้า หมาจนตรอกทรัพย์สินถูกยึดหมด รายได้ที่มีก็หมด และ รัฐบาลไทยยึด ทรัพย์เข้าไปอีกนะครับยึดทรัพย์ เงินให้ฮุนเซนเนี่ยผมว่าแทบจะหมดแล้วนะครับที่เอาไปลงทุนกับไอ้แก๊งซื้อบิตคอยน์กับไอ้แก๊งสแกมเมอร์เงินเอามาบีบรัฐบาลไทยสมัยรัฐบาลก่อนซื้อหุ้นบางจากให้ลูกน้องมาซื้อ ถูกยึดไปเกือบหมื่นล้านนะครับหมด ฮุนเซนเอ้ยหมดมึงอะนะครับฮุนเซนไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม ไลฟ์สดอยู่อะไร ยังไม่ตายอีกเหรอ เดี๋ยวก็กระอักเลือดตายครับ มาผมไม่เชื่อไอ้ฮุนเซนไลฟ์สดหรอกครับ ในยามที่เปิดศึกกันอย่างเงี้ยไม่มีทางเลยครับที่ไอ้ฮุนเซนจะไลฟ์สด มันกลัวเราจะไปบอมมันกลัวจะจับสัญญาณได้แต่เป็นคลิปทำเข้าไว้ เป็นคลิปทำเข้าไว้ แล้วก็มาเปิดไอ้อย่างนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับ ผมว่า คนบ้าเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยโทรศัพท์เขายังปิดเลย เพราะไอ้ฮุนเซนมันกลัวครับมันระแวงครับว่าเราจะจับสัญญาณได้แล้วจะไปบอมมันนะครับผมขอให้เราไปบอมไอ้ฮุนเซนนะครับมันจะได้จบมันไม่เหมือนประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเนี่ย อำนาจกระจาย นะครับไม่มีใครมีอำนาจเด็ดขาดที่แท้จริงนะครับ ไอ้ฮุนเซนแต่เขมรเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้ฮุนเซนครับ นะครับ ผมว่ามันไม่อยู่บ้านมันแล้วตอนนี้นะครับมันไปอยู่ที่ safe house มันนะจุดไหนเท่านั้นแหละนะครับถ้ามันไอ้ฮุนเซนมันไลฟ์สดนะ ถ้านุ่งผ้าขาวม้าใส่เสื้อกล้ามแล้วก็เดินอยู่ในบ้านนะแล้วก็นั่งสั่งการนะ ไอ้อย่างนั้นน่ะ ผมจะถือว่าฮุนเซนนี่ใจกล้ามากนะ ไลฟ์สดเลยไลฟ์ด่าประเทศไทยให้หนักๆเลย ไลฟ์ด่าใครก็ได้ด่านายกอนุทินด่านายกอะไรประเทศไทยมึงด่ามาเลย แสงมันจะแดงแหวงวับวาบวับวาบที่หัวมึงกองทัพอากาศไทยจะได้บอมระเบิดได้ถูกได้แม่นมันจะได้จบ แต่เราคาดไม่ค่อยถึงแล้วครับฮุนเซนมันฉลาดอยู่ด้วยมันนักรบ นักรบรุ่นโบราณนะครับมันนักรบรุ่นโบราณนะครับรุ่นสมัยยังไม่มีโทรศัพท์นะครับ มาเนี่ยนะฮะ มันนักรบเขมรแดงนะครับหักหลังเขมรแดงไปเข้ากับ เวียดนาม เสร็จแล้วหักหลังเวียดนามอีกนะครับไปเข้ากับญี่ปุ่นหลอกญี่ปุ่นมาสร้างท่าเรือนะครับหักหลัง ญี่ปุ่นไปเข้ากับจีนหักหลังจีนไปเข้ากับอเมริกานี่หักหลังเขาไปทั่วเลยโอ้โห แม่จริงๆเนี่ย มีลูกขอตวงนะ หักหลังเขาตลอดเลยนะครับเพื่ออำนาจตัวเองนะครับและเขาครองอำนาจมามีอำนาจมา ยาวนานถึงสี่สิบกว่าปีสี่สิบปีเลยนะ ท่านดูข่าวพวกเราก็อยู่แนวหลังเนี่ยเราก็นอนไม่หลับแล้วครับ ลูกน้องผมเนี่ยนะ ลูกน้องผมครับให้นายกมดที่สมุทรสงครามครับ โทรมาบอกนาย ผมขออนุญาตเอาเสื้อยืดกันหนาวไปแจก น้องๆทหารเอาเสื้อยืดกันหนาวครับเสื้อยืดเพราะตอนนี้มันเริ่มเข้าหน้าหนาวไง ก็เอาเสื้อยืดไปแจกทหารทหารพรานมั้งครับเอาไปกี่ร้อยตัวก็ไม่รู้นะครับ เสร็จแล้วก็ อาศัยนอน อาศัยนอนกับน้องๆทหารพรานที่นั่นนะครับปรากฏว่าเขาไล่ลงครับเพราะมันเริ่มปะทะกันนะครับ เมื่อวานเนี่ยครับ นะครับเมื่อวานเนี่ยฮะเขาเลยบอกโอ้บริจาคแล้วรีบลงรีบลงนะครับ เราก็เป็นห่วงไอ้น้องทหารบอกเป็นไงบอกปะทะกันเลยครับว่าขอให้น้องปลอดภัยนะขอให้น้องปลอดภัยมันบอกพี่ครับผมขออนุญาตปิดโทรศัพท์ก่อนนะครับมันเช็คพิกัดได้ ก็ขอให้พระสยามเทวาธิราชนะครับพระแก้วมรกตเนี่ยคุ้มครองพี่น้องทหารตำรวจ ชรบอส นะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มันก็เครียดครับมันอดเครียดไม่ได้ครับ ปะทะกัน เที่ยวนี้เราก็ไม่รู้ว่ากี่วันนะครับแต่เราเนี่ย เที่ยวนี้เราถูกกฎกติกาสากลเลยครับหนึ่งมันมายิงเราเห็นเห็นชัดๆนะครับ เห็นเห็นชัดๆเลยยิงขาทะลุยิงกลางหน้าอกทั่วโลกเขาเชื่อครับว่าเขมรมันยิงเราก่อนนะครับ ภาพข่าว ภาพออกมามันฟ้องชัดครับ แล้วมันมาไอ้พลโทมาลี ออกมาอีกหาว่าทหารไทยยิงมันก่อนพอโทษทหารไทยยิงมึงก่อนมึงไม่เอาเขมรมาโชว์มึงแล้วว่าเจ็บอ่ะ มีแต่ของเราเจ็บ นะครับตอนนี้เราก็เตรียม สนับสนุนเรื่องเสื้อผ้านะครับ พวกเสื้อผ้าเครื่องนึ่งห่มอาหารก่อนนะครับอาหารเอาไปให้ชาวบ้านครับตอนนี้เข้าแนวชายแดนไม่ได้แล้วเพราะว่า มันสู้รบกันติดพันนะครับถ้าจะไปช่วยก็ช่วยชาวบ้านครับบางคนเขาไม่มีจะกินจริงๆนะยากจนจริงๆนะครับ ผมก็เคยกราบเรียนรัฐบาลไปแล้วนะครับว่า มีผู้อพยพไปแสนคนก็จัดเบี้ยเลี้ยงให้เขาไปเลยวันละสามร้อยบาทเด็กก็ให้คนละร้อยบาทก็ได้นะครับแจกเป็นรายหัวไปเลยนะครับเดี๋ยวเขาซื้อข้าวกินเองอ่ะเดี๋ยวก็มีพี่น้อง จังหวัดใกล้เคียงไปตั้งร้านค้านะครับไปตั้งร้านค้ารถพุ่มพวงไปนะครับของเล่นไปเผลอๆมี คนในศูนย์อพยพออกไปผัดข้าวหุงข้าวขายนะครับชงกาแฟกาแฟขายกันนะฮะมา แต่ว่ารัฐบาลคงทำอย่างนั้นไม่ได้มันมีหลักมีเกณฑ์นะครับกระทรวงมหาดไทยเขาทำหน้าที่ได้ดีนะครับเปิดศูนย์อพยพได้เร็ว นะครับ ก็ขอบคุณนะครับเราร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับรัฐบาลกับทางทหาร ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยก็สั่งผู้ว่าราชการในอำเภอนะครับ ทางฝ่ายตำรวจนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่ง ผู้บังคับการผู้บัญชาการผู้กำกับนะครับให้ดูแล พี่น้อง ที่อยู่แนวหลังนะครับแล้วก็อย่าให้มีนะครับชาวบ้านเขาอพยพออกมาแล้วก็จะ มีไอ้คนที่ ไปงัดแงะขโมยของ เขาอย่างนี้อย่าอย่าอย่าให้เจอเชียวนะครับอย่าให้เจอเชียวครับ เรากำลังทุกข์ยากอยู่ถ้าทางกฎหมายก็โทษหนักกว่าปกตินะครับไปลักของในขณะที่เขาอพยพ ในขณะที่เขาประกาศกฎอัยการศึกคืนนี้ก็นอนกันไม่หลับเลยครับฟัง ข่าวกันไปอะไรกันไปนะครับ ตอนนี้มันก็ถือว่า เป็นสงครามเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ยิงกันด้วยปืนเล็กปืนใหญ่ปืนคอจรวดถึงกับขนาดเอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิด ไม่ยังไม่ต้องประกาศสงครามนะครับถ้าประกาศสงครามแล้วมันยุ่งยากกันรบกันอย่างเงี้ยตอนนี้มันก็คือสงครามเนี่ยแหละครับ สงครามเต็มรูปแบบแล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าถึงขั้นประกาศสงครามเข้ามาเนี่ย มันหยุดยาก มันหยุดยากนะครับ รบกันไปอย่างเงี้ยครับ ผมว่าเที่ยวนี้เข็ดขี้เข็ดเยี่ยวไปอีกนานครับเดี๋ยวรอฟังข่าวหลังสงครามสงบเถอะครับ นั่นอาจจะเสียชีวิต มากกว่าเที่ยวที่แล้วเที่ยวนี้มันทหารเขมรมันไม่ได้มีมากนะ มันระดมกำลังมาประชิดแนวชายแดนไทยหมดเลยนะครับมันหวังจะตียึดพื้นที่คืนครับมันกะจะบุกว่าเฮ้ยเอาให้เต็มที่เลยนะช่องอานม้าเนี่ย อาจจะเอากำลังไปอัดช่องอานม้าแม่เป็นหมื่นคนเลยไหม กะว่าลุยให้เต็มที่เลยเพื่อให้ทหารไทยถอย โอ้ยกูยังมีแนวหลังยังคอยนะ เอฟ สิบหก ยังคอยนะ นะครับ พอแม่นบุกระดมบุกเรามานะครับอัดเรามาเต็มที่เนี่ยนะครับเราก็ได้ เอฟ สิบหก เราไปช่วยนะครับเดี๋ยว เอฟ สิบหก คู่หูกับคลิปเพ่นขึ้นอีกนะครับ โอ้ยสะใจครับผู้บัญชาการทหารอากาศท่านนี้ตัดสินใจได้เด็ดขาดแน่นอนนะครับ ผู้บัญชาการทหารบกกับแม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยพูดนะครับแต่เดี๋ยวรอดูผลงานนะครับผมว่าประทับใจกันแล้วกันนะครับประทับใจนะครับ พรุ่งนี้ก็จะรู้ผลของกองทัพภาคที่หนึ่งแล้วนะครับที่ปะทะกันนะครับมันถล่มตลอดเลยครับไอ้ไอ้บ้าฮุนเซนเนี่ยมันให้ถล่มเราจนกระทั่งมันหมดกระสุนแหละครับ จนกระสุนมันหมดคลังเลยครับไอ้ฮุนเซนนะครับแล้วก็ไปเจรจาอีกนะครับขอ ชาติมหาอำนาจนะครับว่าช่วยหน่อยตอนนี้เราไม่ได้ยิงแล้ว เราไม่ได้ยิงแล้วท่านไปฟังเสียงดูไทยยิงยาวอย่างละไอสัตว์ก็มึงยิงกูจนกระสุนมึงหมดแล้วมึงจะมาร้องโอดโอยทำไมอะนะยิงเราจนกระสุนหมดแล้วเดี๋ยวจะไปร้องโอดโอยครับขอให้มาเจรจายุติไม่ต้องไปคุยแล้วครับนายกอนุทินให้สัมภาษณ์ถูกแล้วครับ ไม่ต้องไปคุยกับมันแล้วครับ เอาให้แม่นหมอบคาเท้าก่อน เอาให้มันสิ้นสภาพกองทัพไปเลย ให้มันจบที่รุ่นเราเถอะครับ อย่าต้องให้ลูกหลานมันต้องมาเดือดร้อนเลยลูกหลานจะไปโรงเรียนก็ไปไม่ได้นะครับ ผมว่ามันยิงไม่กี่วันครับกระสุนหมดครับ ไทยก็เคยเจอภาวะนะครับกระสุนปืนใหญ่หมดนะครับแต่ผมไม่ขออนุญาตไม่บอกว่าตอนไหนนะครับ ยิงยังกระสุนปืนใหญ่แล้วหมดเหมือนกันและเขมรมึงจะมีเงินซื้อกระสุนตึนเข้าไว้เยอะขนาดไหน นะครับไม่เกินสี่ห้าวันแม่งกระสุนมันก็หมดแล้วครับ ต่างชาติเที่ยวนี้เขาเข้าข้างเขมรไม่ได้แล้วครับเพราะเขมรมารุกรานประเทศไทยก่อน นะครับเราไม่ได้เป็นฝ่ายไปหาเรื่องก่อนเข้ามายิงทหารเราก่อนแล้วก็เปิดฉากยิงยิงปลสปืนปืนไร้แรงสะท้อนปืนยิงใส่เราก่อนยิงปืนคอใส่เราก่อนนะครับไม่ใช่ปะทะกันด้วยปืนเล็กนะครับเราก็ตอบตอบโต้ไป
สำหรับเหตุการณ์
และเราก็พูดเนี่ยพูดเพราะนะครับว่าตอบโต้ในอัตรากำลังที่เป็นสัดส่วน
ในวันนี้นะครับ ในช่วงกลางดึก ในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
คือเขายิงมาแค่เขายิงมาสามนัดเราก็จะตอบไปสามนัดลักษณะนั้นนะ
มีการยิงระเบิดการปะทะในหลายพื้นที่ นะหลายจุด
แต่ในสถานการณ์จริงก็ไม่รู้ว่ายิงกัน
ช่วงรุ่งเช้า นะครับ และเริ่มปะทะ
หูดับตับไหม้ขนาดไหนนะครับ
เริ่มมีการปะทะ นะครับหนักขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ
ไม่ต้องไปเจรจาครับ
ช่วงห้านาฬิกา
ไม่ต้องไปเจรจาครับให้มันคลานมากะตีนเราดีกว่านะครับ
ของเมื่อเช้ามืดเป็นต้นมา นะครับ
ไม่ต้องไปนั่งโต๊ะเจรจาแล้วครับ
ทางฝ่ายกัมพูชานี่มีทั้งการใช้
ให้มันยกธงขาวมายกธงขาวแล้วเดินข้ามเขตแดนไทยมาเนี่ยถึงจะพูดคุยกับมันนะครับไม่ต้องมาแอคแล้วไอ้เหี้ย
เหล็ก
นิสัยสันดานอย่างมึงนะครับ ยั่วยุ ยิงลูกน้องกูก่อน เที่ยวนี้ไม่ต้องไปเจรจาไม่ต้องไปตั้งโต๊ะแล้วไอ้ เจ เจ บี ซี อาร์ บี ซี อะไรไม่ต้องแล้วครับ ให้แม่นแม่ทัพมันนะไอ้ฮุนเซนก็ได้ไอ้ฮุนมาเน็ตก็ได้ เอาผ้าขาวผูกธงมาแล้วเดินมาชายแดนไทยนะครับ ต้องเอาให้เต็มที่ครับเอาให้เข็ดขี้เข็ดเยี่ยว นายกอนุทินแข็งกร้าวครับไม่เจรจานะครับ ไม่ต้องไปนั่งมึงไม่มีสิทธิ์มานั่งโต๊ะเจรจากับกูคนเกเรคนจังไรอย่างนี้นะ นะครับให้ยกธงขาวมาก่อนนะครับ